คือทำให้สร้างยุแย่ให้ทะเลาะกัน คนภายในครอบครัวก็ยุแย่กันไปยุแย่กันมาให้มันทะเลาะกัน ทะเลาะกัน พวกรอบนอกก็เอาไปพูดได้ ได้ตังค์ <laughs> ได้ตังค์ ทะเลาะกันมันก็ฟ้องร้องกันใช่ไหมฟ้องร้องก็เสียเงินดิ พอเสียเงินใครเสียแล้วก็พวกนั้นแล้วเขาก็เสียกันเอง โอ้มันเหมือนกับ ขีดเขียนเอาไว้เลยนะสร้างไว้เลย ให้เป็นแบบนี้ สู้ไปสู้มาก็จนบอกตรงถ้าสู้กันทั้งปีอะนะ ปีหนึ่งหลายๆคดีเดี๋ยวคดีนู้นคดีนี้คดีนั้นอย่างเงี้ยมันก็สู้กันมันก็หมดเยอะนะ ค่าทนายเนี่ยอย่างน้อยก็ 30,000 2-3 หมื่นแหละต้องมี ค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากินต่างหากอีก แล้วถ้าแพ้เนี่ยโดนเข้าไปอีก โดนเรียกเงินอีกแพ้อีกโดนอีก FC ว่ามันยังไงล่ะเอา แล้วก็สู้กันต่อไปอีก แล้วแม่แม่ FC เขาจะมาช่วยเท่าไหร่ล่ะถามหน่อยนะครับ เขาก็ไม่ช่วย นานๆไปเขาก็หมดเป็นเหมือนกัน FC เขาก็หมดเป็นเหมือนกัน ต่อไปถ้าสู้ด้วยตัวเองเนี่ยเขาจะไหวไหมถามหน่อยนะ ถ้าไม่มีแม่แม่ช่วยเนี่ยจะไหวไหม ต้องถามตรงนั้น ไม่ไหวก็ต้องเลิกอ่ะ บอกตรงว่าเอ้ยกูเลิกดีกว่ากูไม่เอาใครละกูเลิกด่าเลิกพูดเลิกอะไรไป มันก็จะโดนยุแย่ เอ้ยป๊อตนี่เดี๋ยวป๊อตโอ้โหแม่งป๊อตว่ะ นะแล้วมันก็ยุแย่ขึ้นมาให้มีการแรงฮึดขึ้นมาอีก ให้ได้โดนคดีจะได้มีเรื่องพูดเนี่ย ถ้าไม่โดนคดีก็ไม่มีเรื่องพูดนะ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนั้นนะสร้างให้ด่าทอกัน สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อหาเงินเนี่ยแต่คนอื่นเขาได้เงินรอบๆเขาได้เงินหมด ยกเว้น ตัวต้นเรื่องตัวต้นเรื่องก็จะเสียเงินนะ เห็นไหม เสียนะเอสว่าเนี่ยอย่างนี้ก็เสียหมดแหละ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันเป็นแบบนี้ มันจบแล้ว FC บอกได้เลยจบแล้ว ชีวิตเนี้ยอยู่ไปก็ลำบาก กรรมแท้ๆ ดูเหมือนจะดีนะแต่ไม่ดีนะ นะ ก็เหมือนคล้ายๆ ค้าความอ่ะคล้ายๆแบบนั้นอ่ะค้าความนะ ถ้ามีคดีแบบนี้แม่ๆก็จะช่วยใช่ไหม แอดก็ไม่รู้ว่าใครเป็นสปอนเซอร์มากอะนะ มาช่วยเขาเนี่ย แอดว่ามันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องเท่าไหร่นะ มันเหมือนกันเราขอทานเนี่ย FC ขอทานนะใครก็ไม่รู้ว่าขอทานแล้วก็ให้ ถ้ามีคนให้เขาก็มีขอทานคือไม่หมดเป็นขอทานอ่ะเพราะว่าถ้ามีคนให้ก็ต้องขอทานถูกไหม ถ้าไม่มีคนให้เลยเนี่ยมาขอทานทั้งวันก็ไม่มีใครให้สักบาทหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเลิก ต่อไปมันก็รู้ว่าเฮ้ยหากูขอแม่งก็ไม่ให้แล้วกูจะขอทำไมก็ต้องเลิกล้ม อาชีพนี้ไปก็เหมือนตรงเนี้ย ก็ต้องเลิกล้มใช่ไหม ถ้าไม่มีคนให้เลยสู้ด้วยเงินของตัวเองคิดว่าเขาจะสู้ไหม FC ไม่สู้จะสู้ได้ไงเสียเงินโอ้โห หาได้มาแต่ละพันแต่ละร้อยอ่ะ แล้วมาเจอค่าจ้างนี้ไปเจอค่าคดีไปเสียเงินหมดครับ ต้องไปกู้ยืมเข้ามาอย่างนี้มันก็ไม่ work สิ <laughs> ถ้ามีแม่ๆช่วยตลอดเนี่ยโอ้โห work สิเดี๋ยวกูด่าให้นะกูสู้เต็มที่เลยเพราะอะไรยังไงแม่ๆก็จ่ายให้อยู่แล้ว สบายสบายเหมือนไง work ไหมอย่างนี้ work สิ ถ้าแม่ๆช่วยนะ แต่ถ้าเกิดแม่ๆไม่ช่วยเมื่อไหร่นะงานเข้านะจะบอกนอนคุกอย่างเดียวนะ แกล้งตีกันนะไม่รู้เหมือนกันนะ FC ไม่เข้าใจเลยตีหรือแกล้งหรือยังไงแต่ว่าที่แน่ๆเขาเสียเงินไง แต่ถ้าไม่ใช่เงินเขาก็ไม่ใช่ปัญหา FC แต่ถ้าเป็นเงินเขานี่เครียดเลยนะบอกตรง เป็นเงินของเขาเองนี่เครียดเลยนะเพราะโอ้โหอยู่ๆไปเสียทำไมวะ เสียเป็นหมื่น เสียเป็นหมื่น FC จะเสียทำไม ใช่ไหม มันไม่คุ้มกันโอ้โหเก็บเงินไว้กินไม่ดีกว่าหมื่นนึงก็กินได้โอ้โหเป็นเดือน2 เดือนแล้ว FC กินได้ยาวแล้ว แล้วอยู่ๆจะเอาเงินไปให้คนอื่นเขาเงี้ยมันไม่ถูกต้องหรอก มีวิธีอื่นที่จะหาเงินแบบเนี้ยหาเงินเยอะแยะได้เยอะแยะไป หาด้วยวิธีอื่นไม่ใช่หาด้วยวิธีนี้นะ วิธีนี้ไม่ work บอกตรงไม่ work แน่นอน แต่พวกนี้เขาก็ทำกันไอ้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เขาก็ทำกัน หาเงินด้วยวิธีนี้ เขาบอกมัน work <laughs> หาเงินด้วยวิธีมัน work เขาว่างั้นมันโอเค แล้วมีแม่ๆคอยช่วยเหลืออย่างเงี้ย แต่คนที่ได้กับได้อย่างเดียวคือทนาย FC ทนายได้อย่างเดียว แพ้ชนะก็ไม่เกี่ยว แพ้ชนะก็ไม่เกี่ยวได้ ชนะก็ดีไปได้ผลงานแล้วได้ตังค์ด้วยแต่ถ้าแพ้ผลงานไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ได้เงินค่าจ้างได้แน่นอน เห็นไหมสบายไหม สบาย แต่ไอ้พวกที่สู้ในสุ่มเสี่ยงมากว่าจะแพ้หรือชนะ ที่สู้กันไปสู้กันมาเนี่ยสุ่มเสี่ยง ไอ้พวกนี้จะเสียตังค์เยอะ จะเสียตังค์เยอะ เหมือนการพนันเลย FC ดูแล้วเหมือนการพนันเลย มีพวกลงทุนใช่ไหม พวกลงทุนให้ พวกนี้ก็คอยกำกับอยู่ข้างๆแพ้ชนะก็ว่ากันไป แล้วก็มาสู้กันใหม่ หมดเรื่องนี้ก็เอาเรื่องอื่นมาสู้กันใหม่ โอ้โห แบบนี้มันจะจบไหมล่ะ FC มันไม่จบหรอก ก็สู้กันยาวเลยทั้งปี แต่เงินแม่แม่ FC จ่ายทั้งนั้น ไอ้กล้าพูดเลยแต่ถ้าเอาเงินตัวเองมาสู้เนี่ยมันยกธงขาวตั้งแต่ยกแรกแล้ว <laughs> นะถ้ามันรู้ว่าไม่มีแม่แม่ FC ไอ้คอยช่วยเหลือนะมันยกธงขาวตั้งแต่แรกยอมแพ้ดีกว่า จบกว่าเยอะ เพราะอะไรเอ้าไปสู้เพื่ออะไรสู้แล้วมันก็เสียตังค์สู้ทำไม ตังค์กว่าจะหามาได้ปัจจุบันนี้ไม่ใช่หาง่ายๆนะบอกได้เลย เหนื่อย สายใจแทบขาดนะถ้าทำงานอ่ะวันละ300 400เนี่ย ยิ่งค่าแรงแพงนะครับก็ยิ่งเหนื่อยมากเพราะอะไร เพราะว่าคนจ้างเขาก็คาดหวังว่าเราเนี่ยจะทำ เงินเนี่ยให้เกินกว่าค่าแรงเขาแน่นอน ถูกไหม เขาต้องคาดหวังคุณได้หลายอย่าง ยิ่งจ้าง ค่าแรงเป็นพันเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าคุณต้องทำงานให้เกินกว่าพันต่อวันเกินกว่าแน่นอน <coughs> ทั้งเป็นช่าง เป็นพนักงานเป็นหัวหน้างานนะ เป็น manager นะเป็นวิศวกรด้วย <laughs> เป็นกระทั่งภารโรงด้วย FC จบข่าวเลยเป็นภายในคนเดียวเนี่ยจ้างคุ้มที่เพงเลย ถ้าจ้างมาทำงานได้แบบนั้นก็คุ้มเลยล่ะ คุ้มมาก มันต้องคุ้มกับราคาไง ใช่ไม่มีใครกล้าหรอกถ้าเกิดเอาเงินตัวเองมาทำเอาเงินตัวเอง มาใส่ ไม่มีใครห้าวหรอกบอกตรงไม่มีใครกล้าห้าวหรอกเงียบเกรบ <laughs> ไปเสี่ยงทำไมอ่ะเสียตังค์ดิเสียตั้ง 4-5 หมื่นก็โอ้โห มันก็เป็นเงินเยอะแล้วถ้าเหมือนเงินตัวเองอะนะ แต่ว่าเงิน FC เนี่ยมันดูเหมือนจะไม่มีค่าเลยนะ FC นะ เสีย 4-5 หมื่น 3-4 หมื่นโอ้มันเป็นเงินน้อยๆนะแต่ก็ไม่รู้ว่า FC เนี่ยเขาได้มาจากไง เขาได้ตังค์เขาไม่เสียดายตังค์เหรอ 4-5 หมื่น 3-4 หมื่น เนี่ยฉลาดมันต้องเอาแบบแม่นอกไส้นี่ฉลาด เชียร์อย่างเดียวกูอะเชียร์อย่างเดียวเงินไม่จ่าย <laughs> จบข่าวไหมจบข่าว เชียร์ไปเถอะ เงินไม่ต้องจ่ายให้ใจอย่างเดียวจบแล้วนะครับแบบนั้นเลย ต้องอย่างนั้นสิอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถูกต้อง เขาฉลาดจะตาย เรื่องเงินไม่ต้องถามนะครับไม่จ่ายไม่ให้ ไม่มี ไม่หนี แต่ไม่ให้นะครับ แต่แล้วก็ไม่หนีไปไหนเอาแต่ได้อย่างเดียวอ่ะ ได้ นะ ยายคนนี้เขามีแต่ได้ ไม่มีเสียนะครับ FC ไม่มี ถ้าให้ไปทีนึงเนี่ยเขาจะพูดอยู่3 วัน 4 วันน่ะว่าเขาช่วยโน่นนี่นั่นให้ไป1,000 2,000นี่โอ้ยมันเป็นบุญคุณ FC พูดเป็นเดือนน่ะไม่จบอ่ะ เหมือนจ้างค่าโฆษณาในช่อง จ้างพันนี่โคตรคุ้มเลย คุยอยู่38 ตลบ ยังไม่เลิกคุยเลย ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเขาไม่ช่วยไม่ช่วยใครทั้งนั้นนะ คือมาหาเงินนะ ไม่ได้มาใช้ตังค์เขาว่างั้นนะมาหาเงินนะเว้ย <laughs> ใครจะคิดว่า จะช่วยเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางนั้นคิดผิดนะครับ คิดผิดนะบอกตรงว่าผิดแน่นอน เพราะเขาไม่ให้ครับ ทุกคนก็ต้องรู้แหละ ที่เขาพูดเขาด่าเขาอะไรเนี่ยก็เพื่อเงินของเขาทั้งนั้นเลย แอดก็เคยพูดแล้วไงว่าถ้าเกิดพูดแล้วไม่ได้ตังค์เนี่ยเขาเลิกพูดไปนานแล้วป่านนี้เขาก็หนีไปทำ ข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่า ทำขนมครกขายไม่ดีกว่าเราได้ตังค์ได้ตังค์แน่ๆดีมาทำกว่าตรงนี้นะ เอาจริงๆถ้าทำแล้วไม่ได้ตังค์นะ พูดเพื่อจิตอาสาเนี่ย ถามว่าทำได้ไหมไม่ได้อะ ทำได้แต่เขาไม่ทำ ถ้าทำแล้วต้องได้ตังค์ เห็นไหม มันก็เข้าทางอะทำแล้วก็เล่นงานเขาไม่ได้ไง มันก็ฉลาดเห็นไหมเล่นงานมันก็ไม่ได้ แล้วมันก็หลอกปั่นคนนั้นคนนี้ให้ทะเลาะกันปั่นคนนั้นคนนี้ ไม่เลิกปั่น เพราะอะไรเพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อคอนเทนต์ที่จะหาเงินต่อไป ถ้าไม่มีเรื่องราวใครจะมาดูใช่ไหมถ้าไม่มีประเด็นใครจะมาดู ไม่มีใครดู พอมีประเด็นปุ๊บ ทุกคนก็ต้องเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะมีปัญหาอะไรอีก กดให้แล้วขอบคุณมากครับผมแม่แอดเพนนะครับ นี่แหละนะครับ มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะนะครับ ว่า เขามาเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆนะครับ มาเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆไม่มีใจให้ใครทั้งนั้นนะครับ ปากบอกว่าใจใจนะมันไม่ใช่หรอก <laughs> คำว่าใจจะต้องไม่มีเกิดขึ้น ใจทุกวันนี้มันกินไม่ได้หรอก FC มันจะไปกินอะไรได้ ปากก็บอกว่ารักลูก รักลูก แต่ไม่ถูกทางนะรักแบบเนี้ยลูกไม่ต้องการหรอก ความรักแบบนี้ลูกไม่ต้องการเพราะอะไรลูกต้องการเงิน นะ ถ้าคิดจะเป็นแม่เป็นลูกกันเนี่ยแม่ก็ต้องกล้าเปย์ให้ลูกบ้าง ต้องจ่ายต้องอะไรให้ลูกบ้างไม่ใช่ว่า ให้ลูกแต่ออกแต่ออกนะยุให้ลูกทำอย่างเดียวแต่ไม่ยอมออกเงิน ลูกก็จะไม่ไหวสิ ถ้าเกิดแม่ FC เขาเลิกล่ะเขาไม่จ่ายล่ะ ทำไงอ่ะตุยสิ คุกสิ เห็นไหม คือเขาสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วเวลาเขาทำแบบเนี้ยเขาสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วสุ่มเสี่ยงว่ามีแพ้ แพ้แบบขาดหลุดลุ่ย แล้วก็จะเสียตังค์ เสียตังค์เห็นไหม ใช่ เขาต้องการเงินอยู่แล้ว ตอนนี้โอ้โหยิ่งต้องการเยอะด้วย มันบอกว่าอุ้ยลูกมีตังค์ลูกเขามีเยอะเลยเขาว่างั้น ลูกมีตังค์เขาว่างั้น <laughs> แอดก็ยังดูทุกวันเนี่ยถ้ามีตังค์เขาทำตรงนั้นไปแล้วน่ะ ไอ้วิมานเขาน่ะป่านนี้เขาก็สร้างไว้แล้วป่านนี้จะเสร็จแล้วมั้ง แต่อันนี้เขาเลิกสร้างไปเลย FC หยุดชะงักไปเฉยๆเลย ปล่อยให้หมาแมวเข้าไปอยู่ข้างในสบายใจเลยคราวนี้ เพราะว่ามันเปิดหน้าต่างไม่มีประตูไม่มีเนี่ย แต่ทำฝาผนังเอาไว้ ประตูหน้าต่างไม่มีมันก็จบสิ FC ใครที่อยากจะไปพักนะครับ พวกจรจัดพวกพเนจรต่างๆเข้าไปนอนได้เลย <laughs> ชิลๆน้ำไม่มีไฟไม่มีไม่เป็นไร นะชิลๆเข้าไปพักอาศัยอย่างน้อยก็กันลมกันฝนได้แน่ๆ 1,000,000% สบายๆเอาเทียนไปจุดอะไรได้ แต่อย่ามันไม่ไหม้หรอกเพราะว่ามันมีแต่ปูนไง ก็อยู่ ที่พักอาศัยเลยอยู่สบายๆเลยนะไม่ต้องเช่า แล้วใหม่ๆด้วยบ้านใหม่ๆด้วย FC โอ้โหอยู่สบายเลย คนพเนจรที่เดินมาจาก ทาง เตางอยน่ะ เขาไปพักที่นั่นได้ ไม่มีคนอยู่ไง เห็นไหม ถ้าเขามีตังค์เขาสร้างไปแล้วนะแอดว่าเนี่ยเขาสร้างแล้วเขาอยากจะออกจากตรงนี้จะตาย เขาออกไปไม่ได้เขามัน อาจจะยังไม่สร้าง เก็บเงินไว้สู้ตรงเนี้ย มันยังอีกเยอะ เก็บเงินไว้สู้ ไม่รู้จะเป็นยังไงอะไรยังไงแหละ FC นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ เขาก็เริ่มถ้ามีตังค์เขาคงทำไปเรื่อยๆเรื่องราวก็ส่วนเรื่องราวนะครับเรื่องสร้าง ก็ส่วนเรื่องสร้างนะก็สร้างต่อไป สร้างไปเรื่อยๆเห็นไหม เดี๋ยวก็เสร็จแต่นี่เขาหยุดเลยเขาหยุดการทำเลยไม่สร้างไม่อะไรเฉยๆไปเลย โอ้โหนะครับ FC ความหวังว่าปีนี้จะเสร็จ ก็คงยาก เขาก็คาดหวังให้แม่ๆนั่นแหละมาสร้างให้เขา แต่ก็จะดูแม่ๆว่าเขาจะมาสร้างหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหลงทุนอีกเยอะนั่นน่ะมองไปแค่นั้นแอดหลับตาดูก็น่าจะเป็นแสน กว่าจะเสร็จนะ แสนสองแสนไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ แล้ว การต่อสายไฟนู่นนี่นั่นต้องจ่อนะครับปักเสาปักอะไรอีกโอ้โหเสียอีกนะครับ FC น้ำไม่รู้ว่าขอหรือยังนะครับ ก็ต้องเดินสะท่อน้ำเดินอะไรเข้าไปอีกโอ้นะครับอีกหลายตังค์ เป็นแสน บอกตรงนะครับแสนแน่นอนพื้นไม่รู้ทำหรือยังถ้าพื้นยังไม่ทำนี่หนักเลย FC ยังอีก ถ้าพื้นยังไม่เทเนี่ยเท แล้วก็ปูกระเบื้องอีก FC ฝ้าไม่รู้ทำหรือยังถ้าฝ้ายังก็อีกละ <laughs> เดินท่อเดินสายไฟเดินหลอดไฟหรือยังโอ้ถ้ายังก็อีกละ โอ้โหเยอะมาก ทาสีนี่ยังไม่ทำอะไรเลยแค่ฉาบไว้เฉยๆ ฉาบไว้เฉยๆ ก็อีกเยอะแหละ FC นะ ถ้ายังไม่ทำอะไรอย่างที่กล่าวมาเนี่ยก็ดูประมาณสัก 4-5 แสน ไม่ขาด นะ 4-5 แสนไม่ขาดตรงนี้ มีแน่นอน ก็บอกแล้วไง ถ้าเงินมา งานก็เดิน ถ้าเงินไม่มางานก็หยุดนะครับงานไม่เดินนะถ้าเงินไม่มา รับรองได้นะครับ ก็ต้องสู้กันไปเลย FC นะครับ เขาคาดหวังไง FC พ่อแม่นอกไส้เขาสะกิดไว้บอกแล้วว่าที่เขาจะได้เงินมาเนี่ย ก็จะเป็นคดีหลักเขาว่างั้น เขาคาดหวังว่าจะได้เงินตรงนี้หลายล้าน หลายล้านเนี่ยอย่าลืมนะครับ FC ถ้าได้ตังมาเนี่ย คุณต้องมาหารสอง มาหารสองก็หนุ่มสวนยาง 1,000,000% คุณต้องจ่ายให้เขาครึ่งหนึ่ง ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้หารสองอย่างเดียว เขาจะบังคับหารสองเลย ได้มาก็บังคับหารสองเห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ ก็ต้องผ่านขั้นตอนนี้ก็คือว่า คุณต้องชนะก่อน ถ้าคุณไม่ชนะคุณหมดสิทธิ์ได้แม้แต่บาทเดียว ไม่มีทางได้ ใช่ไหมไม่มีทางได้ นอกจากชนะ เขาว่ากัน แต่พอชนะมาเนี่ยเขาก็ต้องสู้ถามว่าเขาสู้ไหมสู้ ยันฎีกา จากแพ่งเนี่ย จากขั้นต้นอุทธรณ์แล้วก็ฎีกานะครับ หลังจากที่อาญาจบไปแล้ว ถ้าแพ้ จบข่าว FC